รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดย สบู่แบนเน็ต C&E ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับ1 5 ปีซ้อน คอดิพลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
สุดจัดปนัดดาวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับบุคคลในวงการท่านหนึ่งที่มีความสามารถหลากหลายซะเหลือเกินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วประเทศไทย หรือว่าจะเป็นทั้งวิทยากรนะคะ ทั้งในส่วนของพิธีกร commentator ทำเยอะแยะมากมายแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมสัมมนา seminar ต่างๆ งานอีเวนต์ต่างๆ ก็ต้องหยุดไปทำให้ห่างหายจากวงการไปสักพักหนึ่ง เราก็เลยต้องพามาอัปเดตชีวิตกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าในช่วงที่ผ่านมาทำอะไรกันบ้าง แต่ทำไมหล่อขึ้นเยอะเลย อาจารย์เชนจตุพลชมพูนิชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ต้องเรียกว่าอาจารย์ทุกคนก็เจอนะ อาจารย์
<laughs>
เพราะเป็นนักพูดคือมานานมากแล้ว
ใช่ครับ30กว่าปีฮะ
30 กว่าปี
ตั้งแต่คุณบุ๋มยังไม่เกิดอ่ะคิดดูก็แล้วกัน
เกิดแล้วค่ะ
อ๋อเลยฮะ
เกิดแล้วมานิดหนึ่งบุ๋มทันรุ่นที่อาจารย์เริ่มเข้ามาเป็นโต้วาที
อ๋อสมัยคุณกนิกาประมาณนั้น
นั่งดูหน้าจออยู่ ใช่ค่ะ แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างที่บุ๋มได้บอกและคุณผู้ชมเองก็ทราบ งานอีเวนต์หาย
ถูกต้อง
งานสัมมนาประชุมไม่ได้เพราะคนหลายคนเกินไป
ถูกต้อง ครับ
นะคะแม้กระทั่งบริษัทต่างๆ จะมา ให้มาสร้างแรงบันดาลใจก็ทำไม่ได้สักอย่างแล้วการพูดจะต้องถูกหยุดที่หน้ากาก
อืม อืม ฮะ
ช่วงโควิด อาจารย์ไปทำอะไรมาบ้างคะ
ก็หยุดนิ่งๆอยู่กับบ้านนะอยู่กับที่
อืม
แต่ว่าไอ้การอยู่นิ่งของเราเนี่ยมันก็เท่ากับไม่มีรายได้อย่างที่บอกเพราะว่าผมเนี่ยอยู่เฟส3เฟส4นู่น
ค่ะ อืม
นะครับคือเฟส1เฟส2ก็เปิดแล้วถ้ามีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาหรือว่าไม่ป้องกันระวังก็เปิดไม่ได้แต่ตอนนี้เริ่มเปิดได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นก็พยายามที่กลับมาฝึกวิทยายุทธเพิ่มเติม
อืม
คือเวลาการที่เราถอยหลังไม่ใช่เรื่องไม่ดีเสมอไปนะ
ค่ะ
คุณบุญสังเกตเวลาเราง้างธนูต้องถอยหลัง
อืม
เวลาปืนเนี่ยต้องยิงต้องกระชากลูกเล่นถอยหลังหนังสติ๊กต้องถอยหลัง
ค่ะ อ่า
สปริงต้องกดไม่งั้นมันเด้งไม่ได้จะโดดให้ไกลต้องถอยหลังมาถึงจะโดดได้ไกลกว่าเดิมฉะนั้นการถอยหลังหรือการหยุดอยู่กับที่ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
บางคนกลายเป็นบอกว่ามันหมดพลังไม่อยากจะทำอะไรจริงๆผมกลับมองว่ามันเป็นการสะสมพลังและทำให้เราทำได้ดีกว่าเดิมอีก
อันนี้ผมเห็นด้วยนะคะเพราะว่ามีหลายอย่างที่เวลาเรางานยุ่งมากๆเราไม่มีเวลาพักผ่อนเลย
ถูกต้อง
เรามีความฝันมีความหวังมีสิ่งที่อยากจะทำเยอะแยะมากมายแต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงที่เรางานยุ่งเราไม่มีเวลาที่จะทำมัน
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วในช่วงหยุดอาจารย์กลับไปฟื้นฟูวิทยายุทธอะไรบ้างเหรอคะ
โอ้โหอ่านหนังสือเป็นร้อยเล่มอะครับ
โอ้
คือสิ่งเหล่านี้คือผมชอบอ่านนะผมเป็นคนไม่ค่อยพูด
ค่ะ
อยู่คนเดียวผมก็ไม่พูดนะ
เอาเหรออยู่คนเดียวใครจะพูดล่ะคะอาจารย์
<laughs> ชอบอ่านหนังสือฉะนั้นเราก็หนังสือที่เรายังไม่ได้อ่านก็เก็บมาอ่านซะแล้วก็เอามาดัดแปลงคือขณะที่คุณก้มหน้าอ่านเนี่ยคุณต้องเงยหน้าออกมาทำด้วย
ค่ะ อืม
คือไม่ใช่เฮ้ยหาความรู้เยอะแล้วก้มหน้าก้มหน้าแล้วอ่านอย่างเดียวมันอินพุตอย่างเดียวมันไม่ได้เอาพุตเลยเนี่ย
ค่ะ
ผลงานก็ไม่เกิด
แต่ถ้าจะให้พูดอย่างเดียวโดยไม่มีอินพุตเลย
โอ้
ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน
มันก็ว่างเปล่านะ
จริงๆแล้วหลายคนจะเข้าใจว่าการเป็นนักพูดคือต้องพูดเก่ง อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่อย่างเดียวนะ
อือฮึ
จะต้องมีความรู้จะต้องหาสาระต่างๆเข้าสู่ตัวเองและกลั่นกรองออกมาพูดถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับนักพูดที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่พูดได้ทุกอย่างแต่คือคนที่รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดครับ
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
อันนี้สำคัญ
สำคัญนะคุณผู้ชมและในช่วงหยุดโควิดไปนอกเหนือจากอ่านหนังสือเป็นร้อยเล่มแล้วไปทำอะไรมาอีกนะคะทำไมหล่อหนุ่มขึ้นขนาดนี้
จริงๆน้ำหนักขึ้นมานะครับเนี่ย
เอาจริงเหรอคะ
ก็พยายามสู้กับมันอยู่นะเพราะว่าแน่นอนพออายุ
โอ้ you are not alone ค่ะ
<laughs> ก็รู้ๆกันอยู่นะ
ค่ะ
เมื่อก่อนตอนผมเล่นกีฬาตอนผมหนุ่มๆเนี่ย
ค่ะ
ฝึกซ้อมเสร็จเนี่ยกินข้าวขาหมู3 จานเนี่ย
ฮะ
ยังเพลียวอยู่เลยอ่ะ
โอ้ว้าว
เดี๋ยวนี้กินครึ่งจานนี่พุงกระเพื่อมไป3 วันนะ เอาไม่ลงเลยครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องจากระบบการเผาผลาญก็มีปัญหาฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามต้องใช้คำว่าสู้กับมัน
อืม ค่ะ
วันนั้นไปเล่นกีฬากับเพื่อนไปตีกอล์ฟ
ค่ะ
โอ้โหหุ่นดีมากเลยเขาอายุ60
อืม
กว่าแล้ว
ค่ะ
ถามว่าทำไมหุ่นดีจังอาจารย์รู้ไหมผมต้องอดอดอยากอยากกับข้าวมื้อเย็นเนี่ยกว่าจะได้ขนาดนี้
โอ้โห
ใช้คำนี้เลยนะ
อดอดอยากอยากกับข้าวมื้อเย็นยังไม่พออย่างตัวอาจารย์เองสร้างฟิตเนสไว้ที่บ้าน
ครับ
ทำไมต้องทำขนาดนั้นคะ
ขี้เกียจเดินทางครับ
<laughs> จบ
ขี้เกียจแต่งตัวขี้เกียจใส่รองเท้าขี้เกียจขับรถแล้วก็ คือ แล้วผมเป็นคนที่เล่นคนเดียวได้ด้วย
อ่า
บางคนต้องมีบรรยากาศบางคนต้องมีเพื่อนคุยบางคนต้องมีอุปกรณ์เยอะๆแต่ไม่ฮะผมวินัยดี
ค่ะ อืมอืม
ก็คือ ตอนเย็นปั๊บออกไปเดินออกไปวิ่งหน้าบ้านหรือบางทีถ้าฝนตกก็วิ่งบนสายพาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ออกมายกเวทนะครับซึ่งทำได้คนเดียว
อ่าฮะ คนเดียว
ถึงแม้ไปฟิตเนสก็เล่นคนเดียวโดยไม่ค่อยคุยกับใครด้วย
อ่า
เพราะว่าเรามาเล่น
อ่าฮะ
บางคนก็เล่นทีแล้วคุยประมาณเท่าไหร่อ่ะครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
คุยครึ่งชั่วโมงเนี้ย
อ่า
ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
จริงๆ ถ้าอยากจะได้กล้ามเนื้อจริงๆนะในฐานะที่เอางี้ดีกว่าดิฉันก็อยู่ในแวดวงฟิตเนสมาเหมือนกัน สิ่งที่รู้คือถ้าคุณจะอยากได้กล้ามเนื้อจริงๆ คุณต้องเล่นและเล่นและเล่นและเล่นภายใน 40 หรือ 1 ชั่วโมงแล้วจบ ไม่ควรที่จะเล่นปุ๊บนั่งเล่นมือถือต่อทำปุ๊บในอีกหนึ่งเซตนั่งเล่นมือถือต่อกล้ามเนื้อมันจะไม่มีการสูบฉีดที่ดีมากพอ
ถูกต้อง
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือวิธีของอาจารย์
ครับ
เหมาะสมที่สุดเคยคิดไหมคะว่าจะแบบโอ้โหมาเป็นการสอนเรื่องการออกกำลังกายจริงๆจังๆด้วย
ก็เคยลง YouTube บ้างนิดๆหน่อยๆฮะตามประสาคนเล่นเอง
อืม ค่ะ
คือคนเล่นจริงอะแต่ว่า
อ่า
<laughs> หลังๆพวกคุณ มันไม่ค่อย firm แล้วมันเริ่มเฟ้อแล้วเราก็
ค่ะ
ห่างออกมาคิดว่าพวกแรงบันดาลใจดีกว่าแต่ก็อาจจะกลับไปสอนใหม่ได้เพราะว่าตอนนี้กำลังฟิตอยู่
ค่ะ อาจารย์ขาเห็นบอกว่าในช่วงที่กลับ อยู่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
ปลูกต้นไม้อยู่กับตัวเอง ได้ข้อคิดอีกต่างหากเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้คืออะไรคะ
ได้เยอะเลยครับต้นไม้เนี่ยยิ่งตัดยิ่งโตนะ
อืม
คือบางคนบอกให้ขุดรากสิบางคนคอมเมนต์มาบอกขุดราก ผมบอกอย่างหญ้าเนี่ยขุดเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะ
อืม
คือมันมาจากไหนอะเราขนาดแซะหน้าดินออกแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอีกอะ
อืม ค่ะ
อาจจะเพราะหญ้านะแต่ต้นไม้เนี่ยสังเกตว่า
ค่ะ
ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนต้นไม้จะดีมาก
อืม
เพราะยิ่งตัดเขาเหมือนโดนเนี่ยโควิดเนี่ยครับตัดงานตัดเงินตัดอนาคตตัดอะไรไปหมดเนี่ยสักพักแตกแล้วครับ
อืมอืม อืม
แตกหน่อแตกใบต้นไม้เวลาขึ้นไปแล้วเจออะไรขวางอยู่ เขาจะเอนออกไปหาพระอาทิตย์จนได้
อืม
อยู่ใต้ต้นเนี่ยพยายามจะเลื้อยออกนะพยายามจะไปซ้ายไปขวาอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วข้อสำคัญก็คือถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ ถ้ามันใหญ่เกินไปบางทีมันก็โค่นได้นะครับ
อืม
จะสังเกตว่าต้นอ้อหรือต้นอะไรก็แล้วแต่ต่อให้โดนพายุแรงขนาดไหนเขาแค่ลู่ลมไปเท่านั้น
อืม
และพอพายุสงบเขาก็กลับมาเติบโตเหมือนเดิม
นอกเหนือจากการเป็นวิทยากรแล้วการเป็นนักพูดแล้วอาจารย์ยังมีธุรกิจอื่นๆที่ทำด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ จริงๆไม่ค่อยมีอะไรฮะจริงๆหลักก็คือการพูดนี่แหละ
อืม
เป็นหลักเลยธุรกิจฝึกอบรม
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นงาน 99% ของผม
อืม
ฉะนั้นที่เห็นออกทีวีวับไปแวบมาหรือว่าที่คุณบุ๋มเห็นหรือใครเห็นเนี่ยเป็นเพียง
ค่ะ
1% งานหลักจริงๆเนี่ยคืองานพูดผมจะอยู่บนเวทีเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
90% กว่าๆของชีวิต นะ
เป็นแบบนั้น
ขึ้นขึ้นลงลงทุกวันนะครับเป็นงาน
ค่ะ ดังนั้นก็ไม่ได้ทำธุรกิจอื่นๆก็เลยไม่กระทบอะไรช่วงโควิดสบายไปกระทบแค่เรื่องงานอีเวนต์ไม่มีแค่นั้นเอง
ไม่กระทบเรื่องงานอีเวนต์เนี่ยแต่ผมก็ให้กำลังใจนะเพราะผมต้องสร้างแรงบันดาลใจในโซเชียลผมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่เรากำลังอยู่นิ่งๆและงานไม่เข้ามาแล้วมีแต่เงินออกอย่างเดียวอะ
เออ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 
เราก็พยายามปลอบเขาสู้หน่อยนะอย่าไปหยุดนะ
เออ
เวลาคุณเดินผ่านนรกคุณต้องพยายามก้าวต่อไปถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่คุณจะอยู่ในนรก
ค่ะ
ขณะเดียวกันที่เรากำลังพูดอย่างนี้อยู่เนี่ย มีคนบอกผมว่ารู้แน่ว่าอาจารย์เนี่ยก็ไม่ไหว
อืม
มันเหมือนภาพเหมือนคนที่โดนหอกปัก10เล่มเต็มหลัง
อืม
แล้วมาปลอบคนที่หอกปักอยู่เล่มเดียวอยู่ตรงหน้าสู้นะสู้นะตัวเองอะ10หลังอะ 10เล่มอะ
อืม อืมอืม เออเออ
แล้วสู้นะสู้นะไม่มีอะไรแค่นี้เอง
เออ
ไอ้แค่นี้เองอะเราจะแย่อยู่แล้วอะแต่ผมก็ไม่เคยระบายหรือบรรยายให้ใครฟังฮะ
เออ ดังนั้นต้องถามแหละเพราะว่าแน่นอนอาจารย์ก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ
มีช็อกมีเครียดมีอะไรบ้างไหมคะ
เครียดเลยฮะเพราะว่าเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่งานเริ่มหายแล้ว confirm เสร็จก็ให้เลขาโทรไปถามว่าตกลงเขา
อืม
confirm ไหมเขาบอก confirm อยู่
อืม
ในสุดก็ยกเลิกยกเลิกยกเลิกแล้วเมษาพฤษภาหายหมดเลยครับ
อืม
ผมก็ต้องมานั่งคิดดูอ้าวตายแล้วว่ะแล้วถ้าอย่างนี้พอมันเหมือนเลือดที่ไหลอะ
อืม อืมอืม
เลือดไหลออกขณะที่มันไม่หยุดมันจะหมดตัวเอานะ
อืม
คือผมเปรียบเทียบเหมือนเราถูกกดลงไปในน้ำหายใจไม่ออก
ค่ะ อืม
คุณบุ๋มสบายคุณบุ๋มมีงานมีธุรกิจที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องโควิดซึ่งสามารถดำเนินต่อไปได้
อืม
แต่ผมไม่ใช่อ่ะผมเหมือนคนที่ถูกกดอยู่ในน้ำถ้าอย่างเนี้ยเหมือนคนมีออกซิเจน
อืม
สามารถปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อข้างในได้แต่ถามว่าถ้ามันไม่โผล่ไปเลย
ค่ะ อืม
มันก็มีโอกาสหมดออกซิเจนอ่ะ แต่บางคนหมดตั้งแต่ลงไปช่วงแรกแล้ว
ไม่เคยมีสต็อกสำรองอากาศไว้หายใจสักนิดก็ไม่มีบางคน
มีหนี้สินด้วยซ้ำไปมีค่าใช้จ่ายทุกวันนะ
จริง เพราะเรื่องนี้ไม่มีใครในโลกใบนี้คาดคิดมาก่อนนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้และในช่วงที่วันที่อาจารย์เครียดถึงจุดขีดสุดนะ
ถูกต้อง
อาจารย์ทำยังไง
ก็นั่งคิดทบทวน ว่า จะเอาไงต่อไปดี
อืม
บ้านรถนะครอบครัว อะไรต่างๆงานค่าใช้จ่ายทุกวันที่ต้องจ่ายไปทุกเดือนเนี่ยเราต้องทำไงกับมัน
อืม อืมอืม อืม
ก็ต้องดิ้นนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนเนี่ยไม่มีใครยอมอับจนไม่มีใครยอมตายง่ายๆ
อืม
จะมาบอกว่าตายดีกว่าอย่าอยู่เลยมันง่ายไปไหมอ่ะ
อืม
คือขนาดสุนัขเนี่ยเขายังไม่ยอมอดตายนะเขายังดิ้นรนเวลาคนถูกจับกดน้ำทุกคนก็ดิ้นขึ้นมาสู่อากาศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ต้องหาทางออกทำอย่างไรที่ให้มันรอดช่วงนี้ไปให้ได้
อืม
ถึงวันที่วันหนึ่งที่พ้นน้ำไปและมีอากาศใหม่ต่อมา
ถามแบบเปิดใจเลยอาจารย์ อาจารย์ทำอะไรให้ดิ้นให้รอดในช่วงที่ผ่านมา
ถ้ามีหนี้เนี่ยถ้ามีหนี้ก็ประนอมหนี้
อืม
นะครับหรือว่าผ่อนการชำระถ้ามีหนี้
ผ่อนกันชำระเพราะว่าแบงค์เขาจะให้หยุดต้นไว้ก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วเป็นค่อยๆผ่อนดอกไปนิดๆ
หรือบางหนี้บางที่เขาอาจจะมีให้ สมมติ10 ปีก็เพิ่มไป15 ปีมันจะได้เบาลงอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือไม่มีดอกไม่มีต้นอะไรก็ว่ากันไป
อืม อืมอืมอืม อืม
คือสิ่งเหล่านี้เราต้องเผชิญกับมัน
ค่ะ
เวลาหันหน้าเข้าแสงมันแสบตา
อืม
แน่นอนฮะแต่ถ้าหันหลังให้แสงเมื่อไหร่เนี่ยเงาของแสง จะไปหลอกหลอนชีวิตเราไปอยู่ข้างหน้าทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตเลยนะ
หลบไม่ได้
อืม
คือเผชิญกับมันเลยครับเจอปัญหาเจออุปสรรคเนี่ยมันมีไว้แก้แต่ถ้าเราวิ่งหนีมันก็จะวิ่งไล่ตามเราทั้งชีวิต
อืม อืม
ฉะนั้นเผชิญกับมันแล้วมาดูทางออก1 2 3 4 5มีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจ
ใช่
ให้กำลังใจตัวเองกำลังใจจากคนรอบข้าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไหวจริงๆปรึกษาเขา
ค่ะ
ไม่ไหวจริงๆผมเคยบอกว่าร้องไห้ผมเชื่อว่าช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนร้องไห้นะ
ค่ะ
ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้การร้องไห้ไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอนะครับ
อืม
ผมว่ามันคือการแสดงความจริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง
อื
ก็คุณเศร้าขนาดนี้ทุกคุณจะ เพื่ออะไรอ่ะ
เออเออเออจริงจริง
มันมีใครบ้างไม่เคยร้องไห้เกิดมาแล้วเขาร้องไห้ทุกคน
อืม
เด็กคนไหนเกิดมาหัวเราะมาบ้าง
ก็นั่นน่ะสิ
นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้ามันไม่ไหวจริงเนี่ยร้องไห้ไปเลย เหมือนฟ้าที่เมฆเต็มฟ้าเนี่ยมันมืดครึ้มจนมองไม่เห็นอะไรเนี่ยเวลามันกลั่นเป็นฝนลงมาเนี่ยสักพักหนึ่งท้องฟ้ามันก็กลับไปสดใสได้อย่างเดิม
แต่ความรู้สึกบุ๋มนะ
ครับ
คนเก่งอย่างอาจารย์อะ ไม่มีทางที่จะโดนกระแสอะไรหรือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทำให้อาจารย์ดับหายไปได้ เพราะอาจารย์จะต้องมีวิธีการและมองและใช้ตัวเองในการเดินไปข้างหน้าต่อให้ได้นี่คือสิ่งที่ผม มองเห็นอาจารย์มาโดยตลอด
ขอบคุณมากครับ
ดังนั้น นอกเหนือจากอ่านหนังสือกลับมาดูแลตัวเองออกกำลังกายหูนี่หุ่น firm มากฟิตมากกล้ามสวยมากงี้ มีวางแผนอะไรไว้ถ้าเกิดมันเริ่มกลับมานะงานกลับมานะวางแผนอะไรไว้
คือโควิดเนี่ยมันสอนเราเยอะมากนะอันที่หนึ่งคือไม่มีความแน่นอนโลกใบนี้
ใช่
สิ้นเดือนเราเคยรับเงินเดือนหรือว่าเราเคยมีลูกค้าจอดรถอยู่เต็มหน้าร้านนะเข้าคิวเข้าแถวซื้อกันเนี่ยธุรกิจมันไปได้สบายๆเฮ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนก็มีเงินเดี๋ยวใช้ไปก่อนเดี๋ยวไงก็เงินเดือนมา
อืม อืม
มันสอนเราว่าไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับ
จริง
วันนี้ เดือนที่แล้วมีเงินเดือนวันนี้อาจจะไม่มีเงินเดือนเดือนแล้วมีงานทำเดือนนี้อาจจะไม่มี
นี่ขนาดในวงการบันเทิงก็เป็นค่ะอาจารย์
นั่นสิ
แม้กระทั่งนักร้องบางคนที่วันหนึ่งวิ่ง 3-4 ที่นะ นิ่งเลยนะ ไม่มีอะไรทำบางคนต้องมาขายกับข้าวขายน้ำพริกขายปลาร้าขายอะไรคือทุกคนก็ดิ้นสู้
ถูกต้อง
เอาชื่อเสียงตัวเองยังดีที่ตัวเองเป็นเอาชื่อเสียงตัวเอง มาลุยเช่นเดียวกัน ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาไลฟ์โค้ช หลายต่อหลายคนก็เคยมาโค้ชชีวิตคนอื่นสอนชีวิตคนอื่นแต่ไลฟ์โค้ชเองก็มีปัญหาชีวิตตัวเองเช่นเดียวกันเหรอคะ
ใช่ ทุกคนคือปัญหาเนี่ยมันไม่เลือกคน
อืม
มันไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยไม่เลือกวุฒิเวลามันเข้ามามันเหมือนสึนามิมันกวาดทุกอย่างที่ขวางอยู่ข้างหน้า
อืม
ฉะนั้นคนที่อยู่ได้เนี่ยก็คือคนที่สามารถต้านทานกับมันได้และไม่ไหลไปตามกระแสนั้น
อืม
คือถ้าเขาไม่ต้องการให้เราอยู่เนี่ยแล้วเราไม่อยู่ไปกับเขาแสดงเขาสมใจอยากเขาอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องอยู่สู้เขาเพราะโควิดมันไม่ได้เอาอะไรจากทุกอย่างเราไปทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
คือมันเอาอาจจะเอางานเราไปเอาเงินเราไปบางคนเอาบ้านเอารถไปด้วย
อืม
แต่มันยังเหลือร่างกายมันยังเหลือตรงนี้ คือความสามารถสมองที่เราทำงานมาเรามีฝีมือเราเก่งมากโควิดไม่ได้ไปถ้าคุณไม่ได้ป่วยโควิดนะ
อืม ค่ะ
ถึงป่วยคุณหายเนี่ยคุณก็ยังมีตรงนี้อยู่
อืม
ร่างกายครบลมหายใจยังมีสิ่งเหล่านี้จะเอาอะไรที่เคยเสียไปกับโควิดกลับมาได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ดังนั้นอาจารย์เองก็จะมีสูตรทางใจที่อาจารย์มักจะเคยพูดใน Facebook Live
ครับ
คอยบอกให้กำลังใจ ให้กับคนที่เขามาฟังและต้องการความหวังต้องการจะคิดได้ อาจารย์ค่ะขอสูตรทางใจให้กับเราหน่อยได้ไหมคะ
มันมีหลายสูตรนะครับอันหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคือสู้ให้สุดใจไปให้สุดทาง
อืม
คือถ้าคุณทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยผมว่าไม่ work ครับ
อืม
เดินไปสมมติเอาวิ่ง100 เมตรคุณวิ่งไป50 เมตรแล้วหยุดเนี่ยมันก็ไม่ได้รางวัล
อืม
42 เมตรมาราธอนคุณวิ่งไปแค่5 กิโลเมตรแล้วคุณก็หลบไปพักแล้วเดินกลับบ้านมันก็ไม่ได้
ค่ะ
คือทำอะไรสู้ต้องให้สุดใจถ้าจะไปต้องสุดทาง
อืม
คือเลือกจะเป็นนกเนี่ยนกกระจอกก็บินได้นกอินทรีก็บินดีถามจะบินทั้งทีทำไมไม่เป็นอินทรีล่ะครับ
อืม
ถ้าเราเลือกได้เครื่องบินมี3
อืม
class First class Business class Economy class ถ้าเลือกได้เรานั่ง First class ไม่ดีกว่าเหรอ
ก็นั่นไง
First class นั่งหัวเครื่องไม่ได้นั่งนะนอน
นอน
และข้อดีการนั่งหัวเครื่องคืออะไรถึงก่อน
<laughs> เครื่องลงก่อน
มันเอาหัวไป
โอ้โหค่ะ
ท้ายถึงที่หลังอะไรประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วถามเราจะมานั่ง Economy คือนั่งแบบประหยัดนั่งขันหลังขดหลังแข็งนั่งเบียดกันอย่างเงี้ยถ้าเลือกได้ซึ่งจริงๆชีวิตเลือกได้ครับ
อืม
เกิดมาจนไม่จำเป็นต้องตายจนเสมอไปความจนไม่ใช่ดีเอหรือกรรมพันธุ์
อืม
ไม่ใช่โรคติดต่อพ่อแม่จนเอาจนด้วยไม่อยากพาเราพากอสบายใจด้วยกันทั้งตระกูล
ค่ะ
พ่อแม่จนเรารวยบ้างก็ได้
อืม
เห็นไหมฮะนี่คือวิธีคิด
คือไม่ใช่ว่าเอาแต่นั่งโทษตัวเองโทษครอบครัวของเราว่าครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ยากจนฉันไม่มีทางที่จะเจริญรุ่งเรืองหรือเป็นคนร่ำรวยหรอกคิดอย่างนั้นคือตัดโอกาสตั้งแต่แรก
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นมองตัวเองไปให้ไกล และไปให้ถึง
ถูกต้องครับ
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากสูตรทางใจแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไม่สูตรทางการเงินอีกต่างหาก ซึ่งอาจารย์ให้ข้อคิดไว้ดีมากขอซะหน่อยได้ไหมคะสำหรับยิ่งในช่วงนี้หลายคนโอ้เครียดกับการเงินเหลือเกินค่ะ
หลายคนบอกอย่าว่าแต่เก็บเงินช่วงนี้เงินใช้ยังไม่พอหนี้สินเข้าทวงทุกวี่ทุกวัน
ค่ะ อืม
คือเก็บเพื่อให้เหลือนะครับไม่ใช่รอให้เหลือแล้วค่อยเก็บ คนมีเงินเยอะๆก็ไม่ได้แปลคนนั้นมีเงินเก็บนะครับ
อืม
ถามว่าวันนี้เราได้สักไม่ถึงหมื่นเนี่ยเราไม่มีเงินเก็บเพราะมันค่าใช้จ่ายมันเยอะถูกต้องครับ
ค่ะ
ถามว่าคนได้เป็นล้านบางคนก็ไม่มีเงินเก็บนะครับ
อืม
มันอยู่ที่จะเก็บหรือไม่เก็บ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าบอกว่ามันไม่มีเงินเก็บแล้วโหเก็บยากเก็บเย็นเนี่ย ผมเคยเขียนไปบอกว่าเก็บเงินวันละ1 บาทออกกำลังกายวันละ1 นาที นั่งสมาธิวันละ1 นาทีเนี่ยดื่มน้ำดีๆวันละ1 แก้ว ชมคนข้างๆได้วันละ1 ครั้งเนี่ยถามมันยากตรงไหนอะ
อืม
เก็บเงินวันละบาท
ไม่ยากเลย
คือขอวันละบาทถ้ามีเหรียญ10อย่าหยอดนะครับไปแลกเหรียญบาทมาก่อน
อ่า
แล้วก่อนออกจากบ้านป้องป้องป้องเนี่ย ถามเก็บเงินละบาทเป็นปีเนี่ยได้เท่าไหร่365 บาทไม่รวยหรอกครับ
อืม
แต่มันได้อะไรรู้ไหมครับนิสัยของการออมครับ
อ่าจริง
คือการที่เราทำอะไรบ่อยๆเป็นประจำมันจะติดเป็นนิสัยและนิสัยนั้นจะกลับมาสร้างเรา
ค่ะ
สังเกตอะคนออกกำลังกายก็จะออกอยู่นั่นอะ
อืม
ไม่ออกไม่ได้ครั่นเนื้อครั่นตัว
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันจะ
เออ
แต่สังเกตไหมคนไม่ออกไม่หาขี้เกียจไปขี้เกียจแต่งตัวเหงื่อโอ้ร้อนไม่ฝนตกก็ขี้เกียจ
เขาอ้างได้หมด
ไม่ออกก็ไม่ออก
อืม
ส่วนออกก็ออกจังอ่ะ
อ่า
อันนี้คือนิสัยครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราสร้างนิสัยการออมได้เนี่ยเก็บเงินวันละบาทอันนี้พอเราหยอดไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าบาทมันน้อยเราก็จะเพิ่มเองหรือเก็บเศษตังค์ผมทำประจำนะครับอยู่ในกระเป๋าไอ้ที่คนหลายๆคนที่รังเกียจว่ามันกุ้งกิ้งมันดังมันหนักต้องแรกๆเข้าไปเนี่ยผมเก็บหยอดกระปุกเนี่ยได้
อืม
ครั้งละเกือบแสนนะพอมันเต็มอ่ะ ครั้งละ
กระปุกอาจารย์ใหญ่แค่ไหนคะ
อยู่ประมาณนี้ฮะ
หน้าเป็น
โอ้โหแล้วพอเต็มนี่ยกไม่ขึ้นนะเพราะมันข้างในคือเหรียญอะ
เออ อ่าใช่เหล็กทั้งนั้น
ต้องแบบ ยกสองคนอะโอ้โหใส่ท้ายรถรถเพเยอ
นี่อยากจะบอกว่าดิฉันก็ทำนะ
จริงป่ะ
จริง
สุดยอด